สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดค่ะ มีผู้ชมทางช่องขอให้ทำเมนูเนสกาแฟขนาด 16 ออนซ์ให้หน่อยค่ะ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ไม่ใส่ครีมเทียมแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ จะเป็นสูตรที่อร่อยมากๆเลย ลองชิมแล้วติดใจมาก ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยค่ะ
ส่วนผสมใช้เนสกาแฟ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำร้อน 60 ml เอาเป็นน้ำร้อนจัดๆเลยนะคะ นมข้นหวาน 40 ml นมข้นจืด 20 ml และนมสด 60 ml ค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ง่ายมากสูตรนี้ ตักผงเนสกาแฟ 1 ช้อนโต๊ะละลายในน้ำร้อน 60 ml คนให้กาแฟละลายค่ะ หลังจากนั้นเราเติมนมผสมลงไป 60 ml ถ้าใครไม่ได้ผสมนมเอาไว้นะคะ นมผสม 60 ml เท่ากับนมข้นจืด 20 ml บวกนมข้นหวาน 40 ml ค่ะ เติมนมสดลงไป 60 ml สูตรนี้รับประกันความนัวค่ะ อร่อยมากเลย แล้วก็ทำง่ายด้วย จะทำกินที่บ้านก็อร่อยมากนะคะ เทกาแฟลงไปในแก้วค่ะ แก้วในคลิปขนาด 16 ออนซ์ สำหรับส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจเอาวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ กดดูได้เลยค่ะ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ